ครั้งหนึ่ง เมื่อโลกยังเคารพธรรมชาติจับใจจริง พระแม่โพสพ ผู้เป็นเทวีแห่งข้าว ยังคงสถิตอยู่ในรวงทองทุกผืนทุ่ง ท่านเฝ้ามองมนุษย์หาบข้าวกลับบ้านอย่างอ่อนน้อม แต่เมื่อวันหนึ่ง ข้าวหกลงพื้น ไม่มีใครก้มเก็บ เสียงหัวเราะของชายชราคนหนึ่งดังขึ้นกลางทุ่ง ดังขึ้นแทนเสียงคำขอบคุณกว่าเม็ดข้าวที่มีคุณค่า พระแม่โพสพท่านเงียบลง เมื่อใจของมนุษย์ลืมขอบคุณ พระแม่จึงถอนตนออกจากผืนนา ต้นข้าวไม่งอก รวงทองกลายเป็นดินแห้งแตกระแหง ลมแล้งพัดข้ามปี ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่ง นั่งลงกลางนาที่แห้ง ก้มกราบข้าวเปลือกเม็ดเดียวที่หลงอยู่บนพื้น พร้อมพูดออกมาในขณะนั้นว่า หนูขอโทษ ที่พวกเราลืมท่าน และเพียงเท่านั้น เสียงลมเปลี่ยนไปทันที กลิ่นข้าวใหม่ ลอยมาใน